สวัสดีครับมาดูแนวทางของจีนนะครับ ชุดนี้เป็น 2 ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเช้าเข้าบ่ายไม่ต้องตามต่อนะครับ ถ้าเช้าไม่เข้า ก็มาเบิ้ลทบมาเอากำไร คืนที่รอบบ่ายนะครับเอาทุนเช้าคืนเอากำไรที่รอบบ่ายนะครับ จีนนี่แบบจะลอง 6 แบบผมใช้ ชุดที่ 6 เป็นหลักนะครับ เหมือนเดิมแล้วท่านอาจจะเห็นว่ามันแปลกๆอะไรเนี่ยมีผลมีอะไรแปลกๆ ตรงนี้ผมทำเพื่อรูดกินเงินเจ้ามือครับช่วงนี้แจกฟรีไปอยู่ก่อนนะหลังจากเมื่อหมดโควิดผมก็คงไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ ตรงนั้นคิดเป็นรายเดือนเดือนละประมาณ500 บาทนะครับ ในรายกลุ่มแบบนั้นนะครับ ในแจกเป็นรายกลุ่มนะครับ ก็ตกสัปดาห์ละ100 บาทได้นะครับ ท่านใดจะ เข้ามาดูเอามาสมัครดูลาดราวก่อนหรืออะไรก็ได้เพราะมันไม่ค่อยแพงหรือท่านใดรูดต่อเนื่องอยู่แล้วก็ตัดตามต่อหรือไงต่อก็ตามอัธยาศัยครับเพราะผมทำไว้เพื่อรูดกินเงินเจ้ามือเองเป็นหลักครับ นะครับ จีนนะครับ จีนวันนี้ได้เป็นเลขชุดที่ 6 เป็น4 47 นะครับ 47 คือยังไงครับ47 คือการ 47 บวก 24 กับ 47 ลบ 24 ก็จะได้เลขทั้งหมดตามนี้ครับ 47 ลบ 24 ได้ 23 47 บวก 24 ได้ 71 นะครับ ส่วนท่านใดที่จะรูดน้อยตัวกว่านี้ เช่น 20 ตัว 17 ตัว 15 ตัวก็ลองดูเองตามอัธยาศัยนะครับ เมื่อวานนี้ ผล 18 นะครับ 18 ก็คือ 94 ถึง 42 นะครับท่านพอเข้าใจแล้วนะครับคำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัว ก็จะเข้าที่รอบบ่าย 03 นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าดัชนีแกว่งสวยๆ เช่น 66 กับ 03 เงี้ยต่างกันประมาณ 40 ตัวเงี้ยครับ ก็จะถูกกันเกือบทุกวันขึ้นอยู่กับว่าจะถูกรอบเช้าหรือรอบบ่ายนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ เลขกลางที่ 47 นะครับ ของวันพฤหัสนะครับ จีนตอนนี้ก็ถูกมา ช่วงมาช่วงนี้ก็ถูก 3 วันติดแล้วช่วงนี้ก็ถูก 2 วัน 3 วันนะครับ ช่วงก่อนนู้นถูก 7 วันติดนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ